สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีนะคะวันนี้นะคะมาอยู่กับพวกเราชาว Online Station นั่นเอง ซึ่งวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเรามีของเล่นใหม่มาให้ได้ทดลองเล่นกันด้วย นั่นก็คือ นี่เลย เย้ เป็นจอ
จะจะ ไม่จะฟาดเข้าหน้ากูเลยล่ะ
เป็นจอนะคะ แอลจี
อ่า
ไอ พี เอสยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
อืม
Curve Ultra Wide Display นั่นเองคือตอน
โอ้โห
ฮะ
แรกมองว่าหน้าพี่โยนี่ใหญ่แล้ว ปกตินั่งหน้าจอคอมนี่จอคอมจะบังหน้าพี่โยไม่ได้นะคะ ใหญ่กว่าหน้าพี่โยประมาณ สามสี่ เท่าได้
คือก็อย่างที่ชื่อเขาบอกว่าจอ
ครับ
LG ตัวนี้มัน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
อ่
คือว่า
อ่า
า
อัตราส่วนมันก็ปกติเราจะเล่นไปอะไรสี่ต่อสามบ้าง
อ่า
สิบหกต่อเก้าบ้าง
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นเริ่มเลย
ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
ครับ
ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
เรียกได้ว่าจอโค้งด้วยนะคะภาพเต็มอิ่มอย่างแน่นอน
เออ ครับก็นึกว่าหน้าเซียนเนี่ยสามหน้าเรียงกัน
อ่า ใจเย็นๆก่อน
<laughs> จงแต่ว่าสามหน้าครึ่งด้วยสี่ด้วยอะ
ใจเย็นก่อนนะครับ
เออ
เออ
ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เราได้มาทดสอบนะครับตัว monitor คือสิ่งสำคัญของวงการเกมเมอร์ของพวกเราเลยนะฮะ
อืม อืม
มันต้องใช้จอดีๆเสร็จแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไอ้จอดีๆเนี่ยมันก็มีหลายรุ่นเหลือเกินแล้วเราก็เลยมาแนะนำจอโค้งซึ่งช่วงนี้จอ curve หรือจอโค้งเนี่ยฮิตมาก
ได้แล้ว
Curve Ultra Wide นี่ตอนนี้นี่เรียกได้ว่า hardcore gamer ต้องจับครับ
ครับผมถูกต้องครับแล้วก็พอสเปคตัวนี้ด้วยนี่นะครับเรียกว่ามาแบบโอ้โหโหดเหี้ยมมากๆครับเพราะว่าอัตราการ
เออ
refresh ภาพนะครับก็คือที่น้องๆรู้กันครับนั่นคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับโอ้โห
โอ
ไอ
คือ
้
ไอ
สิ่งที่พวกเราไม่ค่อยอยากจะได้กันเลยครับ
ไอปกติที่ผมเล่นกันเวลาอ่ะมันบางบางทีในเกมมันมีปรับ option
หกสิบหกสิบ
ห้าสิบเก้าหกสิบเจ็ดสิบห้า
สิบ อ่าเครื่องโลโลหน่อยก็ห้าสิบ
อ่า
เออ
เออ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยสี่สี่ซึ่งที่บอกบอกว่าไม่อยากได้เพราะอะไรใช่ไหมฮะเพราะถ้าเรา
ร้อยสี่สี่
เออ
ลองแล้วเนี่ยเราจะกลับไปเล่นหกสิบเราลำบากครับโอ
อ๋
เออ
้ยเพราะความคมชัดของมันแล้วก็รวมถึงการขึ้นว่าโอ้มันมันเนียนสุดๆเลยอ่ะ
อ อารมณ์อารมณ์เหมือนเราดู Blu-ray ไปแล้ว
เออ
เราไม่อยากจะกลับไปดูซีดีหรือว่าดีวีดีอีก
อ่า
โอ้โหมันโหดขนาด
อะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ่าแล้วก็ส่วนสิ่งสำคัญนะครับสำหรับชาวเกมเมอร์อย่างพวกเราเลยครับนั่นก็คือเรื่องของอัตราความเร็วหรือ
เออ
motion นั่นเองครับนั่นคือหนึ่ง millisec นั่นเอง
อืม
โอ
อ๋
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย
้
อ
การเคลื่อนไหวหรือการตอบสนองเนี่ยจะค่อนข้างรวดเร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สำคัญมากๆ
ครับ
อ่าเรียกได้ว่าลื่น
เลยฮะ
อืม
ไหลแบบไม่สะดุดเลยทีเดียว
อ่า
ถูกต้องครับผมอ่ะ
อ่า
มันจะมี option เสริมอื่นๆอีกนะครับที่มาตามมานะครับอันนี้สำหรับสายที่แบบว่าลึกนึงนิดหนึ่งนะฮะ
อืม ลึกนิดหนึ่ง
อ่านะครับนั่นก็คือระบบของ เอ เอ็ม ดี FreeSync นั่นเองนะครับหรือเอ
อ๋อเป็น FreeSync
เอ็ม ดี FreeSync Technology นะครับผมที่จะใช้ในการประมวลภาพได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเอง
ภาพไม่ขาดไง
อ่า
อ่า
ปกติเวลาเราเลื่อนจอเร็วๆ เคยเล่นไปเคยเป็นป่ะ มันจะเหมือนมามันข้างบนมันจะมาแล้วข้างล่างมันจะมาตามทีหลังอะไรเงี้ย
สะดุดนิดนึง เออ
อ่า
อันนี้มันจะมาบรึกก้อนเดียวก้อนเดียวก้อนเดียวอะไรเงี้ยเออ
ครับผมซึ่งระบบนี้นะฮะอันนี้ถ้าเกิดพูดแบบเป็นแบบสูตรเลยเนี่ยอันนี้คงลำบากแต่เอาเป็นว่าที่พี่ชาโมอธิบายก็ให้เข้าใจกันง่ายๆกันละกันนะครับทุกทีเราจะต้องจำเป็นจะต้องปิดออกนะฮะเพราะมันหน่วงเครื่องเหลือเกินเออแต่คราวนี้นะฮะก็ได้เทคโนโลยีตัวนี้มาเสริมด้วยกันละกันนะครับ
อืม อ่า เออ ครับ
อ่าและอีกตัวหนึ่งนะคะ มีระบบ Crosshair ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้พวกเราเนี่ยเล่นเกมแล้วก็เล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น
อื ม อ๋อเขาแชร์เป้า
อ่า
เป้าในเกมเป้ายิงอ๋ออย่างนี้แบบใครพวกเล่นเกมยิงยิงจอพวกนี้มีผลอย่างมาก
อ่า ครับผมตอนนี้เราต้องมาลองดูกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องดูเกมด้วย
อืม อ่า
ว่าเกมเนี่ย support จอขนาด ultra wide หรือเปล่าซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราเล่นเกมใหม่ๆเนี่ยยังไงก็
ครับ
support อยู่แล้วครับเดี๋ยวมาลอง
อ่า
อืม
ดูกันครับแล้วรับรองว่าน้องๆจะโอ้โห Overwatch น้องๆจะกว้างขวางมาก
มันไม่ได้แค่เกมเดียวด้วยนะ เพราะเกม e-sport เกมต่างๆ
ใช่
นี่ขอบอกเลยว่าต้องมีจออย่างนี้เนาะ
อ่าโอ
อืม
อ่า
เคมาว่าแล้วอย่าพูดเยอะ support ลองเลยกันดีกว่า
มา
อยากเล่นแล้วอยาก
เดี๋ยว
เออ
ลองแล้ว
แจงขอโชว์ก่อนเกมแรกที่แจงจะเอามาเล่นนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่มีผู้หญิงหรือผู้ชายก็เล่นเยอะ แต่ภาพกราฟิกแบบว่าสวยมาก
เกมอะไร
เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดู
คือเหมาะกับจอนี้เลย
เหมาะมาก
จอนี้ต้องใช้เลยว่างั้นอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน
เออ อ่ะลองดู และนี่ไงเกมที่แจงจะเอามาทดลองเล่นกับจอในวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> เรียกเดียวอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกมอะไรเกมอะไร
ขำดิ Stardew Valley
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมระดับนี้มันไอ้นี่ได้ด้วยเหรอ
เออเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้คือถามบอกว่าจอเนี้ยต้องเล่นกับเกมระดับนี้
เออ
ประเด็นประเด็นคือเกมอย่างนี้รองรับจอเทพๆอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
เออดิ คือจะบอกว่าตอนแรกปกติอะ Stardew Valley อะมันจะต้องมองภาพรวมโดยรวมแบบทั่วๆไปเยอะมากเลยนะ ว่าเฮ้ยฟาร์มเราเป็นยังไงบ้าง มีอะไรโดนอุกกาบาตพังไปบ้าง
โอ้
แต่ว่าปกติจะเล่นจอปกตินะ มันมองไม่เห็นได้ขนาดเนี้ยเดี๋ยวก่อนอันนั้นอันนั้นคืออะไรวะ
ทำไมทำไมแกเลี้ยงสัตว์อย่างนี้เนี่ยทำไมเลี้ยงรวมอ่ะไม่แยกเขาหน่อยเหรอ
อันนี้คืออะไรวะพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตโดนขังพี่โอ๊
เดี๋ยวโดนถีบเลยก็มัน
ต
เออ
ก็แยกชัดเจนดีนะครับก็คือมันก็แยกตัว
ครับ
interface เนี่ยอันนี้อยู่ในตำแหน่งที่มันควรอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็อันนู้นก็อยู่สุดมุมนู้นเลยอ่านะครับและอันนี้ก็อยู่ทางนี้ก็แจ้งปกติดีแต่สิ่งสำคัญคือจอครับโอ้โหมันชัดมากเลยอะ
อืม อืม ใช่ ครับ
มันชันนะพี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แจงชอบมา อันนี้ขอแบบสุดๆเลยก็คือเรื่องของความกว้าง เพราะปกติถ้าแจงเล่นน่ะ
ครับ
มันจะมองได้แค่บางส่วน
อ่า
อย่างปกติออกมาจากบ้านปุ๊บมองได้แค่สวนแค่เนี้ยแล้วเราก็ต้องเดินอันนี้เห็นหมดเลย
อ๋อปก ปกติ ปกตินี่เราเราเล่นจะจะจะไม่เห็นเซียนอยู่ในรั้ว
น่าสิบหกต่อ
ใช่จะไม่เห็น
ใช่ไหม
สิบหกต่อเก้าน่าจะแค่นี้น่าจะประมาณแค่นี้น่าจะประมาณแค่นี้เออแล้วก็กินขอบฝั่งนู้นมาอีกนิดนึง
พี่โอ๊ต เออคือคือน้อยมาก อ่าคือ
อ๋อแต่ตอนนี้
ครับ
แปลว่ามันไม่จำกัด
ก็คือจะเยอะ
มันไม่จำกัดการมองเห็นด้วย
ถ้าเกิดสมมุติว่าไอการเคลื่อนไหวหรือว่าไอ motion blur เขาอะถ้าเกิดสมมุติว่ามันแค่สามหรือห้า
ครับ
millisec อะบางทีมันจะเกิดการเหลื่อม
อืม อ่า
แต่อันนี้มันแค่ millisec เดียวไง
ครับ
เออมันก็เลยแบบโอ้โหสบายๆเลยอะเฮ้ยเจ๋งว่ะชอบชอบชอบ
คือคือด้วยเกมที่มันแบบเอาถึงภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าบรรยากาศในเกมมันก็มีอยู่ในระดับหนึ่งนะผมว่าการที่ทำให้จอมันดึงออกอย่างเงี้ย
อ่า เออ ครับ
มันทำให้เราเหมือนกึ่งกึ่งดูหนังอ่ะ เออแล้วแบบบรรยากาศดูอะไรมันดูแบบ
อืม
น่าเล่นกว่าเดิมเยอะเลยอะ
ใครจะมาฟาร์มหาของนะบอกเลยว่าจอนี้ใช้ได้เลยทีเดียวเห็นหมดเลย
ครับ
เออเฮ้ย
แต่เอาจริงๆว่าเซียน
เออ
ผมรู้สึกว่าเกมเนี้ยยัง ไม่สามารถดึงศักยภาพของจอนี้ได้พอ
เอาเหรอ
เอาตรงๆมันมันกวนตีนนี่แหละจริงๆแล้วอ่ะจริงๆเราเราลองกับจอเทพๆได้แต่แค่อยากจะแบบว่าเออนำเสนอนะครับในมุมมองใหม่ๆบ้างเพราะว่าถ้าเกิดลองกับเกมเทพๆเนี่ยรับรองเลยว่ามันสุดยอดแน่ๆแต่ตอนนี้เรามาลองดูว่าถ้าเกิดเอ๊ะเป็นเกมทั่วไปล่ะเออนะครับ
เออ ครับ อืม อ่า อินดี้ อินดี้อ่า
เอาเป็นว่าจอเนี้ยเล่นได้ทุกเกมทุกมุม
แล้วจอ แล้วจอ เออแล้วแล้วมุมมองที่มัน curve มันก็จะรับเนี่ยโดยเฉพาะมุมมองที่น้องแจงนั่งอยู่เนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้เห็นได้ครบและสมบูรณ์คือพูดง่ายๆว่า
สุดยอดมาก
Stardew Valley ก็ support
เออ
โอ้เกมรุ่นรุ่นใหม่ๆก็ Ultra Wide น่าจะไม่มีปัญหาแล้วนะครับโอเคโอ้น่าสนใจเปลี่ยนเกมบ้างเฮ้ย
ครับ
เสร็จ
<laughs>
จะเพลินไปแล้วเฮ้ย
แล้วเหรอกำลังเพลินเลยอ่ะ
นี่
อ่า
เราจะเล่นเกมก็ต้องใช้แบบเกมที่มันเหมาะกับจอหน่อยเนี่ยฮะผมปรับเลยฮะ
เนี้ย
สองห้าหกศูนย์คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ร้อยสี่สิบสี่
โอ้โห
ไม่ใช่จอนี้ทำไม่ได้อืม
อ่า
พอมันเป็น Ultra Wide แล้วเนี่ยจะเห็นมุมมองที่กว้างขึ้น
ครับ
อ่าแล้วดูเราลองดูว่าการเล็งหรือการยิงหรือว่าอะไรยังไงนะฮะ
แล้วก็เรื่องของไอ้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันมีผลมากกับเกม เอฟ พี เอส นะ
ครับอ๋อนี่ไงสังเกตดีๆ
เทียน
shape shape ตรงนี้มันกว้างให้ไม่ได้
เออ ใช่
อ่า
หลอกด้วยนะไม่ใช่เป็นการดึงฉากหมายถึงว่าไม่ใช่สิบหกต่อเก้า
ครับ อืม
แล้วดึงด้วยเป็นการ render แยกเลยนะครับแยก subject ทุกอย่างออกจากกันโอ้โห
ถูก ตายแล้ว
โห
กว้างจัง
smooth มากฮะ
จะว่าพวกเกมพวกเนี้ยการที่เราเห็นมุมมองในกว้างขึ้นนี่เป็นส่วนสำคัญมากเลยนะ
ครับ
ปกติเวลาเห็นพี่โมเล่นนี่ข้างๆมายังไม่เห็นเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่โม่เล่นตัวเด็ดของเขาด้วยฮะตอนนี้
โอ้โห
เดี๋ยวเพื่อนไปไหน อ๋อเพื่อนอยู่ตรงนู้น
Roadhog นะฮะโอ้โหโอ้โหเจอ Roadhog ด้วยกันนะ
เออ
เพื่อนอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ววิ่งไปนู่นแล้ว
ดูเพื่อนไปเพื่อนขวาแล้วเพื่อนไปขวาแล้ว
เราเราแอบก่อน เอ้า
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันรู้มันรู้นี่โอ้โห้
โอ
แต่ขนาดของไอคอนกับอันนี้
เท่าเดิมอืม
ใหญ่เท่าเดิมปกตินะครับแล้วก็เนี่ยใส่ space ตรงนี้เพิ่มเข้ามาให้
ใช่
เออเพื่อให้มันเข้ามาใกล้หน้าจอเรามากขึ้นมาหน่อยครับแต่มุมมองเรากว้างขึ้นนะครับ
ครับ อืม ความต่างที่ผมเห็นได้ชัดเลยครับเซียนคือเรื่องของไอไอความที่มันเป็น
อืม
ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยแหละ
เออ
มันดูแบบได้เลยว่ามันมันลื่นแบบอารมณ์เหมือนถ้าจะให้บรรยายความรู้สึกมันเหมือนครั้งที่เราดูแบบ Blu-ray แรกๆอ่ะ
อ่า
ครับ
เรายังรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
สุดยอดอ่ะ
นี่มันอะไรกัน
มันเร็วมันเร็วนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างเนี่ยครับเนี่ยมันจะวืบวืบอย่างเงี้ย
<laughs> เออ เออมันวืบแบบ
เออมันวืบแบบเนียนอะเนียนไปหมด่เลยนะครับผมเพราะนั้นตรงนี้อันนี้ต้องปรับตัวกันนิดนึงอันนี้จริงครับจริง
ใช ครับ ถ้าได้จอมันนี้มาเล่นนะ
เออ
ผมว่าทั้งวันอ่ะ
ครับผม
ผมว่าทั้งวันอ่ะ
สบายเลยนะ
นะครับ
ทั้งวันนี่คืออะไรแพ้ทั้งวันเลยอย่าง
ครับผม
ไม่เล่นเล่นทั้งวันอ่ะ
นี้ อ๋อ คือเรื่องจอกับเรื่องฝีมือนี่เราต้องแยกแยะ
นะครับ
อ่ะตอนนี้ต้องแยกแยะนิดนึงนะครับเอา
นะ อ่า
ครับผม
บายลาก่อยอืม
พี่ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งครับเนี่ยอย่างเนี้ยเราที่เห็นเนี่ยถ้าเราเล่น สิบหกต่อเก้า มันจะชิดนี่เลย
อ่า
อ่าแต่พอตอนนี้ปุ๊บเขาไม่ได้สนใจตรงนี้เลยครับเขาเพิ่มตรงนี้ให้
ใช่
ซึ่งเกมนี้รองรับแน่นอน Overwatch มันเป็นเกมที่ไอ้นี่อยู่แล้วเพราะนั้นก็เลยรองรับทุกอย่างออกมาจัด
ใช่ครับ อืม
interface ใหม่โอเคเลย
เพราะอย่างที่ผมให้ดูใน option นะครับไอ้ตรงเนี้ยเขาเห็นว่าวงเล็บไว้ให้เรียบร้อยเลย
ครับ อืม
ร้อยสี่สิบสี่
ครับ
อ่า
ถ้าจอคุณรองรับเขาก็อัดมาให้นะครับ
ถูกต้อง
นะครับผมโอเค
โอ้โห สุดๆฮะ
ถ้ามองถ้ามองในมุมหนึ่งถึงแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหพอกว้างแล้วอาจจะเล่นยากก็ได้เพราะว่าเพราะสายตากับการโฟกัสเราใช่ไหมแต่ผมมามองอีกทีหนึ่งผมว่ายังไงก็โอเคโอ้โหโอ้โหพี่ชาโม่แม่นมากครับพี่ชาโม่แต่แลดูช้าไปนิดนะฮะต้องสะบัดหน่อยนะฮะพี่ชาโม่
อ่ะ
เออ ผมฮันโจเมนนะเว้ย
โอเคค่ะ และนี่นะคะก็คือจอ LG ไอ พี เอส ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า
ครับ
Curve Ultra Wide Display นั่นเอง เดี๋ยวก่อน ทำอะไรเนี่ย
เช็คพอร์ตอยู่ข้างหลังนะครับ
อ๋อพอร์ต
อ๋อ
รุ่นที่เราได้มาครับก็คือ สามสี่ ยู ซี เจ็ดเก้า จี นะครับซึ่ง
อ่า
ครับ
รุ่นที่เราได้มาเนี่ยก็จะมีพอร์ต Display Port ให้หนึ่งพอร์ตครับแล้วก็มีเอช
อืม
ดี เอ็ม ไอ ให้สองพอร์ตด้วยกันนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เองเนี่ยเป็นการแยกระหว่างหนึ่งครึ่งหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่แบบว่าเหมือนกับใช้การ์ดจอสองตัวในการดำเนินอย่างนี้ด้วยนะครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ที่เราเสียบไว้นะครับเป็นการใช้ Display Port นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็แน่นอนครับก็มาตรฐานครับมี ยู เอส บี แล้วก็มีตัว Line Out ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบอยากง่ายๆต่อแล้วก็เอา
ครับ
Line Out เข้าลำโพงคู่หนึ่งสบายๆนะครับ
อืม
อืม
หรือเข้า soundbar ก็แล้วแต่ละกันนะฮะขาตั้งเดี๋ยวนี้จะไม่เหมือนรุ่นเราแล้วนะฮะรุ่นไม่เหมือนรุ่นที่พวกเราใช้จะเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นโช้ค
โอ
อ่าขึ้นลงอย่างนี้นะครับเหมือนที่เราคุ้นเคยกันนะครับ
เจนมีความรู้สึกว่าจอที่เขาทำออกมาสวยอยู่แล้วนะ แต่
อืม
อืม
ที่สวยแบบที่ชอบจริงๆนะคะ ก็คือขาตั้งเนี่ยแหละ
อ่า
ขาตั้ง
สวยมากอืมขาตั้งสวย
ครับผมมีการเอามีการเอาสีแดงกับสีดำมาใช้ร่วมกัน LG ก็เลยจับแดงดำมาเหมือนกันก็แล้วแต่ใครอยากจะจัดชุดมาแบบเต็ม steam ไงจอแดงดำเมาส์แดงดำโอ้โห
ครับ
เออเท่
อันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะครับแต่ว่าเท่าที่ลองดูก็ happy ดีนะครับส่วนเรื่องราคาอันนี้ก็ขอให้ทุกคนไปลองติดต่อร้านค้าหรือว่าตัวแทนจำหน่ายกันเอาเองก็แล้วกัน
ครับ
นะครับแต่แน่นอนว่าด้วยสเปคเทพขนาดนี้ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับต้องเข้าใจหน่อยนะครับ
อืม
เอาเป็นว่าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ สามารถไปดูได้ที่เว็บของ
ครับ
LG เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นให้นะคะ
อ่า
อ่าถ้ายังไงชื่นชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยกันละกันนะครับแล้วเดี๋ยวถ้า
ครับ
อ่า
มีโอกาสข้างหน้าเราจะพยายามหาของมารีวิวอย่างนี้ให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีครับ
หรือว่าแบบใครมีประสบการณ์ในการใช้จอ curve แบบนี้หรือว่าใช้ตัวนี้เลยเนี่ย
เอ้ย เอ้ย
ใช้แล้วยังไงถ้ารู้สึกยังไงอธิบายหรือว่าคอมเมนต์รีวิวบอกเพื่อนๆเราก็ได้
ใครอยากได้พิมพ์มาพี่โอ๊ตแจกสิบตัวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน
ผมไปปั๊มไอ ดี มาพิมพ์
โอเคครับวันนี้พวกเราสามคนลาแล้วครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีจ้าวันนี้ โอ เอส มีไลน์แล้วนะ จะคุยเล่นปรับทุกทุกเรื่องอกหักรักคุดหงุดหงิดรถติดตื่นสายก็ได้ตามสบาย หรือจะแนะนำติชมรายการก็ตามศรัทธา อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ รับรองไม่เหงาแน่นอน ผมจะผมจะแก้มือเกมเมื่อกี้
บ๊ายบาย
โอเคอ่ะตามสบายลองเลย
พอเหอะใจขอเล่นบ้างอย่าอย่าอย่าไม่เอาอยากเล่นอยากเล่นบ้างอะลุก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 
ผมจะแก้มือ เมื่อกี้จอยังไม่ถนัด
ไม่ไม่มองมองใกล้ยังชัดเลยอ่ะกูแค้นตรงนี้รู้ป่ะคือมองใกล้ยังชัดอ่ะ
ไหนดูดิ
อืม
แค้นตรงเนี้ยคือจอมันใหญ่ใหญ่แต่มองใกล้ก็ยังชัดอ่ะ
ก็ขออนุญาตนะคะ ทีมงานของ LG นะคะ ตอนนี้พวกเราชาว
ทำไมฮะ
Online Station ก็ไม่มีงบนะคะ
เดี๋ยวด้วย มันขอไอ้นี่เลยขอผมก่อนแล้วกันนะครับตัวหนึ่ง
แหมเราว่าคนอื่นเขา